ขึ้นมาเท่าไหร่นะฮะเข้าประจำที่ไว้ก่อนนะฮะพร้อมนะครับพร้อม ไปเอาแล้วครับแล้วครับเทแล้วครับด้านหน้าอย่างเดียวไปนะครับจากนี้ไปหมุนนะครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วเอาละครับไปแล้ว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 ไปแล้วครับขั้นที่สามนะฮะไขว้หลังครับไขว้หลัง ไขว้หลังครับลงแล้วเอาละครับเรียบร้อยแล้วข้างบนนะครับข้างบนแน่บิดมือครับบิดมือลงมานะอย่าลืมว่าระยะทางที่ยากด้วยอันนี้ช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับเอาแล้วนะครับช่วยกันแล้วนะด้านหน้าครับมา โอ้โหยาวเลยครับ แล้วหลังจากนี้นะครับหมุนแล้วครับหมุนหมุนหมุนดูดีๆครับหมุนนะครับ หมุนนะครับหมุนนะครับโอ้โหหมุนนะครับเอาละครับ จากนี้ไขว้หลังครับไขว้หลัง ไขว้หลังนะครับ ไขว้หลังนะครับโอ้โหยาวจริงๆแล้วก็มานะฮะไขว้มือด้านบนนะฮะ โอ้โหมีอ้อมหลังครับด้านบนนะครับแล้วลากตัวลงมานะครับแม่มีควงนะครับแล้ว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 ได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่งแล้วได้อีกหนึ่งแล้วแล้วได้อีกหนึ่งแล้วแล้วปั๊บเทโอ้โห
อะไรอะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เขาเทเขาตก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 ตลอดเลยอะ
รสชาติมันแบบผมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับ
มันไงมันห้ามใจไม่ได้เลย
ค่ะค่ะ
มันห้ามใจไม่ไหวจริงครับ
โอ้โห เอานะฮะมาดูนะฮะผ่านพ้นไปแล้วหนึ่งนาทีมาดูด้านหน้านี้นะฮะว่าสูงไปเท่าไหร่โอ้โหนี่ถ้วยเดียวนี่สบายเลยนะ
เป็นไงคะ อ่า อ๋อมีที่วัดมีที่วัด
อันนี้กินได้ทั้งทั้งตำบลนะ โอ้โห
อ่ะฟองไม่นับใช่ไหมฟองไม่นับนะ
มี เอานะฮะได้มาแล้วทางด้านนี้อ่ะมาดูตอนนี้เข้าสู่เกมการแข่งขัน
อ่ะ
โอ้โหมีบิดมีบิด
โอ้ยบ้านนอก แหมเหมือนจะสะอาดนะ
คราวนี้ วิธีการแข่งขันนะฮะอ้าวเขาจะได้มีโอกาสถึงสองครั้งครั้งแรกครั้งแรกนี่ก็วิธีการเหมือนกันหมดไหมหนึ่งคนเทด้านหน้าหมุนเหมือนข้างหลังไขว้
เหมือนกันหมดครับ ครับผม
วิธีการเหมือนกัน
เสร็จแล้วก็มาสองคนช่วยกันเหมือนกันหมดเลย
ครับผมเหมือนกันหมดเลยครับ
เสร็จแล้วก็เอามาเท
ครับผม
เทแล้วก็ยังไงให้ได้ระดับ
เหลือครึ่งหนึ่งครับผม
เหลือครึ่งหนึ่ง ตกลงนะฮะสองครั้งเข้าใจแล้วนะฮะครั้งแรกก็คือว่า เหมือนกันหมดทุกอย่างในต่อเวลาเพิ่มอีกสิบวิ